สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk ทะลุ คุยทะลุทุกเรื่องราว ดิฉันพลอย อยู่กับพี่เอก
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพร้อมข้อมูลแน่น ๆ เหมือนเดิมครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่เอก คุณผู้ฟังคะ เวลาคุณกดสั่งของจากต่างประเทศ รอของกันใจจดใจจ่อ หรือตอนขับรถไปเติมน้ำมัน เคยเอะใจไหมคะว่า เบื้องหลังความสะดวกสบายในชีวิตเราเนี่ย มีอะไรซ่อนอยู่
มีสิครับ มีผู้พิทักษ์เงาคอยดูแลเส้นทางขนส่งสินค้าและพลังงานมูลค่ามหาศาลเหล่านั้น อยู่กลางทะเลลึก ซึ่งการคุ้มกันที่ว่านี้มันเกี่ยวพันโดยตรงกับคำคำหนึ่งที่เราได้ยินในข่าวกันบ่อยมากช่วงหลังๆ นี้เลยครับพลอย
คำไหนคะพี่เอก
คำว่าเรือฟริเกตไงครับ
อ๋อ คำนี้เองพลอยได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะตอนที่มีข่าวเรื่องงบประมาณกองทัพ ที่เถียงกันไปเถียงกันมา แต่ยอมรับตรงๆเลยนะว่า ก็ยังงงๆอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่ รู้แค่ว่าเป็นเรือรบ แล้วทำไมมันถึงกลายมาเป็นประเด็นสำคัญระดับชาติได้ขนาดนั้น
ดีเลยครับ เพราะวันนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่า ไอเรือที่ชื่อเท่ๆว่าฟริเกตเนี่ย มันสำคัญกับคนเดินดินอย่างเราๆที่สั่งของออนไลน์และเติมน้ำมันยังไง และทำไมการตัดสินใจเกี่ยวกับเรือลำนี้ถึงส่งผลต่ออนาคตของทั้งประเทศครับ
งั้นเริ่มเลยค่ะพี่เอก เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ตกลงเรือฟริเกตมันคืออะไรกันแน่คะ มันต่างจากเรือรบที่เราเห็นในหนังสงครามโลกยังไง
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เรือฟริเกตสมัยใหม่นี่คือมีดพับสวิสของกองทัพเรือ คือทำได้สารพัดประโยชน์ในลำเดียว สมัยก่อนยุคเรือใบเนี่ย ฟริเกตเป็นพวกเรือเร็ว คล่องตัว ออกไปลาดตระเวนหาข่าว ไม่ได้มีหน้าที่ไปบวกตรงๆกับเรือประจันบาน แต่พอมาถึงสงครามโลกครั้งที่สองภัยคุกคามมันเปลี่ยนไป ศัตรูตัวฉกาจที่สุดคือเรือดำน้ำที่ลอบโจมตีแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง ชื่อฟริเกตเลยถูกฟื้นขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้เรียกเรือคุ้มกันที่เก่งเรื่องการปราบเรือดำน้ำโดยเฉพาะ
อ๋อ แปลว่า DNA ดั้งเดิมของมันคือมือปราบเรือดำน้ำนี่เอง
ใช่ครับ แต่วิวัฒนาการมันไม่อยู่แค่นั้น พอมาถึงยุคปัจจุบัน ภัยคุกคามมันมาทุกทิศทาง ทั้งจากใต้น้ำ ผิวน้ำและบนฟ้า เรือฟริเกตเลยถูกอัปเกรดให้กลายเป็นเรือรบอเนกประสงค์เต็มรูปแบบ จะปราบเรือดำน้ำก็ได้ ติดอาวุธปล่อยนำวิถียิงเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธก็ได้ แถมยังยิงเรือรบด้วยกันก็ได้ เรียกว่าเป็นม้างานที่ใช้งานได้คุ้มค่าที่สุด
แล้วคำว่าเรือพิฆาตล่ะคะ มันต่างกันยังไง
นี่แหละครับ ในทางเทคนิคแล้วเนี่ย เส้นแบ่งมันเบลอมากครับ เรือฟริเกตสมัยใหม่บางลำใหญ่และติดอาวุธหนักกว่าเรือพิฆาตในอดีตซะอีก แต่ที่สำคัญกว่าเทคนิคคือการเมืองครับพลอย การเสนอของงบประมาณไปที่สภา ถ้าคุณบอกว่าจะซื้อเรือพิฆาตเนี่ย มันฟังดูรุกรานไปหน่อย แต่ถ้าบอกว่าขอซื้อเรือฟริเกต มันฟังดูป้องกันตัวเองมากกว่าเยอะ มันผ่านงบง่ายกว่า ไม่สร้างความตึงเครียดในภูมิภาค เป็นจิตวิทยาทางการเมืองล้วนๆครับ
โห ล้ำลึกมากค่ะ และที่ว่ามันสำคัญกับเรามากๆ เนี่ย มันเพราะอะไรคะ แค่คุ้มกันเรือสินค้าเหรอคะ
มันใหญ่กว่านั้นเยอะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ประเทศไทยเรามีทะเลสองฝั่ง อ่าวไทยออกแปซิฟิก อันดามันออกมหาสมุทรอินเดีย ผลประโยชน์ทางทะเลของไทยทั้งหมดเนี่ย มีการประเมินมูลค่าไว้สูงถึง 24 ล้านล้านบาทต่อปีนะครับ
24 ล้านล้าน ตัวเลขเยอะจนนึกภาพไม่ออกเลยค่ะ
มันรวมทุกอย่างครับ การขนส่งสินค้ากว่า 90%ของประเทศ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวทางทะเล การประมง และที่สำคัญคือแหล่งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันในอ่าวไทยที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจเรามาหลายสิบปี ทั้งหมดนี้คือทรัพย์สมบัติที่ลอยอยู่ในทะเล และยังไม่นับโครงการ Land Bridge ที่รัฐบาลกำลังผลักดันอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ โครงการยักษ์ที่จะสร้างท่าเรือน้ำลึกเชื่อมทะเลสองฝั่ง ถ้าทำสำเร็จมันจะเกิดอะไรขึ้นคะพี่เอก
ถ้าสำเร็จประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของโลกทันที เรือจากจีนญี่ปุ่นจะไม่ต้องอ้อมไปช่องแคบมะละกาที่นับวันยิ่งแออัดและเสี่ยง แต่จะมาขึ้นของที่อ่าวไทยแล้วส่งข้ามไปฝั่งอันดามันได้เลย มันจะเปลี่ยนภูมิทัศน์การค้าโลก แต่นั่นก็หมายความว่าความปลอดภัยในทะเลทั้งสองฝั่งของเรา จะกลายเป็นผลประโยชน์ของมหาอำนาจทั่วโลกทันที ความรับผิดชอบของกองทัพเรือจะเพิ่มขึ้นมหาศาล และเรือฟริเกตนี่แหละครับ คือเครื่องมือชิ้นสำคัญที่สุดที่จะมารับภารกิจนี้
โอ้โห สเกลมันใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ พอคิดภาพตามแล้วก็แอบหวั่นใจเหมือนกันนะคะว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ประเทศไทยเราพร้อมสำหรับความรับผิดชอบที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วหรือยัง คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดเหมือนพลอยไหมคะ หรือคิดว่านี่คือโอกาสที่เราต้องคว้าไว้ ลองคอมเมนต์คุยกันดูนะคะ กลับมาคุยกันต่อค่ะ ในเมื่อความรับผิดชอบมันใหญ่ขนาดนี้ เรามาดูเครื่องมือในคลังของเรากันบ้างค่ะพี่เอก กองเรือฟริเกตของไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ช่วยแจกแจงแบบละเอียดเลยค่ะ
ได้เลยครับ เรามีกองเรือที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากครับพลอย คือมีทั้งหมด 7 ลำ แต่แบ่งได้เป็น 3 รุ่น 3 สไตล์เลย รุ่นใหม่ล่าสุด หนุ่มหล่อไฮเทค เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช ลำนี้คือ The New Kid on the Block ที่สุดของความทันสมัยที่เรามีต่อจากเกาหลีใต้ ดีไซน์แบบ Stealth ตรวจจับยาก ระบบอำนวยการรบจากสวีเดนฉลาดสุดๆ ทำงานเชื่อมต่อกับระบบอื่นได้ทั้งกองเรือ
รุ่นเก่าอัปเกรด สองพี่ใหญ่ ชุดเรือหลวงนเรศวรกับเรือหลวงตากสินสองลำนี้ประวัติศาสตร์น่าสนใจมากครับ ตัวเรือต่อที่จีน แต่ระบบอาวุธกับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเป็นของตะวันตก เป็นลูกครึ่งที่สะท้อนนโยบายต่างประเทศแบบสมดุลของไทย ตอนแรกก็เริ่มเก่าแล้ว แต่เพิ่งผ่านการอัปเกรดครั้งใหญ่มาเหมือนคนแก่ที่ไปทำศัลยกรรมเสริมหล่อ ที่สำคัญคือติดตั้งระบบท่อยิงแนวดิ่งทำให้ยิงจรวดป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ได้ ตอนนี้เลยกลายเป็น Bionic Seniors ที่ยังเก๋าเกมและสู้กับเด็กรุ่นใหม่ได้ รุ่นม้างานสูงวัย ชุดเรือหลวงเจ้าพระยาจำนวนอีก 4 ลำ กลุ่มนี้ก็มาจากจีนเหมือนกัน แต่เป็นรุ่นเก่ากว่าเพื่อน ไม่มีระบบไฮเทค ไม่มีท่อยิง VLS แต่ปัญหาคืออายุอานามก็ 30 กว่าปีแล้วครับ เหมือนรถที่ใช้งานหนักมานาน ถึงเวลาที่ต้องคิดเรื่องการปลดระวางแล้ว
เรือส่วนใหญ่ที่เป็นกำลังหลักในการทำงานเป็นเรือเก่า และมีเทคโนโลยีด้อยที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ นี่คือสภาวะกองเรือ 2 ระดับชัดๆ คือมีเรือไฮเทคแค่ 3 ลำที่จะไปรบในสงครามสมัยใหม่ได้ และนี่คือจุดที่ไปเชื่อมกับข่าวที่เราได้ยินกัน เมื่อกองเรือมันเก่า กองทัพเรือก็ต้องหาเรือใหม่มาแทน แต่หลายปีที่ผ่านมาประเด็นร้อนมันคือเรื่องเรือดำน้ำที่มีปัญหายืดเยื้อเรื่องเครื่องยนต์ พอโครงการชะงัก กองทัพเรือเลยพลิกเกม เสนอเปลี่ยนงบก้อนนั้นมาซื้อเรือฟริเกตลำใหม่แทน
แต่เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้นนี่คะ
ไม่เลยครับ เพราะมันก็กลายเป็นดราม่าในชั้นงบประมาณอีกแล้ว โดนปัดตกไปรอบหนึ่งให้เหตุผลว่ารัฐบาลงบจำกัด จนล่าสุดรัฐบาลก็เหมือนจะไฟเขียวแล้ว แต่ก็ยังย้ำว่าให้ใช้อย่างระมัดระวัง เรื่องนี้มันน่าคิดมากเลยนะครับคุณผู้ฟัง ระหว่างเรือดำน้ำที่เป็นอาวุธเชิงรุกแบบซ่อนตัว มีไว้เพื่อป้องปราม กับเรือฟริเกตที่เป็นม้างานสารพัดประโยชน์ที่ต้องใช้งานคุ้มกันเศรษฐกิจของเราทุกวัน ในสถานการณ์ของประเทศไทยตอนนี้ ถ้าคุณเป็นคนคุมงบ คุณจะเลือกอะไร เพราะอะไร คอมเมนต์มาถกกันได้เลยนะครับ
ในขณะที่เรายังถกเถียงกันอยู่ เพื่อนบ้านเราเขาไปถึงไหนกันแล้วคะพี่เอกเราช้าไปหรือเปล่า
นี่คือแรงกดดันอีกอย่างครับ คือในภูมิภาคเราตอนนี้เหมือนมีการแข่งขันทางนาวี ขนาดย่อมๆเลย สิงคโปร์ไม่ต้องพูดเยอะครับ เรือฟริเกตชั้น Formidable 6 ลำของเขานี่คือที่สุดของเทคโนโลยีในอาเซียนล้ำมาก อินโดนีเซียนี่คือม้ามืดที่น่าจับตามากที่สุด เขากำลังช็อปแหลกเลยครับ ซื้อเรือฟริเกตใหม่สุดทันสมัยจากอิตาลี 2 ลำ แถมยังกำลังต่อเรือฟริเกตขนาดใหญ่แบบเดียวกับของอังกฤษเองอีก 2 ลำ อนาคตน่ากลัวมาก มาเลเซียก็กำลังจัดหาเรือคอร์เวตสมรรถนะสูงจากตุรกี เวียดนามก็มีเรือฟริเกตชั้นเกียร์ผ่าจากรัสเซียที่ทันสมัยและทรงพลัง แม้แต่เมียนมาที่เราอาจจะมองข้าม เขาก็พยายามต่อเรือฟริเกตใช้เองในประเทศมาหลายลำแล้วนะ
พูดง่ายๆ คือทุกคนรอบบ้านเรากำลังเสื่อมความแข็งแกร่งทางทะเลกันหมด ขณะที่เรายังมีเรือเก่าอายุ 30 กว่าปีเป็นกำลังหลักอยู่
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่เรื่องของการจะไปรบกับใคร แต่มันคือการรักษาสมดุลครับ ในเวทีระหว่างประเทศกำลังทางเรือที่น่าเชื่อถือคือเครื่องมือสำคัญในการต่อรองและปกป้องผลประโยชน์ของชาติ เราจะปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอลงในขณะที่คนอื่นเขากำลังเข้าฟิตเนสสร้างกล้ามกันอยู่ไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อผลประโยชน์ทางทะเลของเรา มันมหาศาลขนาดนี้
ฟังมาทั้งหมดนี้พลอยเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมเรื่องเรือฟริเกตถึงเป็นประเด็นใหญ่ มันไม่ใช่แค่เรื่องการซื้ออาวุธ แต่มันคือการตัดสินใจว่าจะลงทุนกับเครื่องมือที่จะมาปกป้องเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของประเทศเราในอนาคต
การมีอยู่ของพวกเขาคือหลักประกันที่ทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุข แต่ตอนนี้เครื่องมือชิ้นสำคัญของเราส่วนใหญ่กำลังเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา การซ่อมบำรุงก็แพงขึ้นเรื่อยๆ ความพร้อมรบก็ลดลง
การตัดสินใจเรื่องนี้จึงสำคัญอย่างยิ่งยวด และที่น่าสนใจคือครั้งนี้กองทัพเรือไม่ได้จะซื้ออย่างเดียว แต่มีเงื่อนไขเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการสร้างเรือในประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือการเปลี่ยนเกมเลยครับ เปลี่ยนจากการที่เราจะแค่เป็นลูกค้ามาเป็น partner เราไม่ได้จะจ่ายเงินเพื่อได้เรือ แต่เราจะจ่ายเงินเพื่อได้ทั้งเรือ และได้ทั้งความรู้ในการสร้างเรือ เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมของเราเองในระยะยาวคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังได้ขบคิดกันว่า ในฐานะเจ้าของประเทศ คุณคิดว่าการลงทุนกับหัวใจ ที่คอยปกป้องเศรษฐกิจดวงนี้ เพื่อให้มันแข็งแรงและพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต เป็นสิ่งที่คุ้มค่าและจำเป็นหรือไม่ และคุณอยากเห็นอนาคตกองทัพเรือไทยไปในทิศทางไหน
ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พลอยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ